อ้าวหมู่ครูนะครับ ทาซาน
หมูปีเลย แล้ว ปีเลยไม่ต้อง
ฟังก่อนสักนิดนึง ฟังคุณหน่อยนิดนึง ขึ้นไปเคาะสามครั้ง ตกลงมาไม่มีคนรับผิดชอบนะครับ
โอ้ย
ประกันมีสองร้อยอ้าวสามคนตัวแทนเชิญได้ไม่เป็นไร ทีละคนนะครับ ขึ้นเลย
ครูเดี๋ยวไหมขึ้นตีเลยไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวไหมขึ้นตี
โอ้ไม้เอาไว้ตีพวกเรา
เลยมา
โอเค ทีละคนทีละคนนะครับ ระวังระวังด้วย นี่ขึ้นตรงนี้ก็ได้ นี่มาขึ้นตรงนี้เลย
โอ้ยไม่ถึงอ่ะ
ขึ้นไปอีก
ไปไม่ได้
มีบันไดอยู่ เออ ทีละขั้นหน่อย
บีมบีมขึ้นไป
บีมต้องขึ้นไปอีกสูงๆ
บล็อกเหรอ
ไปไป
โอ้อยากเลยรู้ว่าทำเอง
โอ้คุณ ไม่ไม่
ตาย